<coughs> โอเค วันนี้ก็จะมา รีวิว skill หมัดมังกร V2 แล้วก็บอกวิธีทำนะ ก็ไปดูกันเลย ฮัลโหลกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox ดีๆอยู่หรือเปล่า ที่มีร้านมาแนะนำร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Grand Piece มีบริการกดผลปีศาจและ game pass map Blox Fruits แถมกดเพจ map All Star ด้วยนะ และทางร้านยังมี ID ไก่ตันขายเต็มเลยนะ ราคาถูกมากๆ แล้วยังมีระบบเติม Robux แบบ ID Pass ด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลย ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะเว้ยอาโลกำลังหาร้าน รับฟาร์มรับกด game pass อยู่ใช่ไหม นี่เลยร้าน Hope Store ร้านรับกด game pass และกดผล map Blox Fruits King Legacy รับกดเพจแบบ All Star และยังรับฟาร์ม map ต่างๆอีกมากมายเลยนะ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านใต้คลิปเลย ก็อันดับแรกเนี่ย ก่อนที่เราจะรีวิว skill เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่ามันทำยังไงใช่ปะ ก็หมัดมังกร V2 นะครับ ต้องอันดับแรกเลย ต้องมีหมัดมังกร V1 เผื่อใครไม่รู้ <laughs> หมัดมังกร V1 โลก 3 ซื้อได้ที่เกาะ Castle นะอยู่ตรงนู่นเลย แล้วก็ต้องทำให้หมัดมังกร V1 เนี่ยมี 400 mastery นะ ต้องมี 400 mastery นะครับหมัดมังกร V1 แล้วก็ต้องเตรียมตังไว้ 3 ล้าน แล้ว fragment ไว้ 5,000นะซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะ แต่ละคนก็น่าจะมีเงินเยอะแล้ว แล้วก็ อย่างอันดับที่ 2 นะ เราต้องมาเกาะใหม่ก่อนด้วย แล้วก็ พี่ไม่รู้ว่ามันใช้เวลเท่าไหร่นะ พี่ทำตอนที่พี่เวลตัน แต่ว่า เราจะต้องมี Fire Essence เดี๋ยวขึ้นภาพให้ว่า Fire Essence หน้าตาเป็นไงนะ มันหน้าตาแบบนี้ ก็วิธีได้เนี่ย มันก็ได้มาจาก Dead King NPC ตัวนี้นั่นเอง ได้มาจากการที่เรากด Random Surprise เนี่ย มันมีโอกาส drop อยู่ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ พี่กดไปแบบ 10 กว่ารอบก็จะได้ Fire Essence คือดวงซวย บางคนกดรอบเดียวได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เมื่อไหร่ ก็นั่นแหละ พอได้ไอ้ Fire Essence นี่มาแล้วเนี่ย ให้บินไปตรงนี้ บินไปด้านบนตรงนี้ นี่ ตรงนี้คือ NPC ที่ใช้ทำหมัดมังกร V2 นะ ให้ Fire Essence กับมันอะแล้วมันก็จะถามว่า เนี่ยสนใจทำหมัดมังกร V2 ไหม ใช้ตังราคา 3 ล้าน แล้วก็ fragment 5,000 เราก็กด yes ไปแล้วเราก็จะได้หมัดมังกร V2 หรือ Dragon Talon มานะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มไปเรื่อยจนถึง 350 mastery ก็จะได้ทุก skill นะ มาเรามารีวิว skill หมัดมังกร V2 กันเลย โอเค ก็ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill ของ ชื่อว่า Talon Lighter นะ ก็เอาตรงๆนะ เราไม่รีวิวเหมือนช่องอื่น แม่งคือ Endeavor อะทุกคนเคยดู My Hero ไหมฉากที่ Endeavor เนี่ยบีบหัวโนมูแล้วก็เร่งไฟใส่โนมูจากไฟสีแดงเป็นสีฟ้า ลองเปรียบเทียบกันเอาดู ลองเปรียบเทียบดูกันแล้วกันนะ ดู เหมือนไหม เหมือนว่าโอ้ผลเกิดเหมือนมากๆเลยเหมือนสุดๆเหมือนแบบสำเนาถูกต้องอะเผื่อใครไม่เห็นเดี๋ยวใช้ให้ดูอีกที ใครว่าเหมือนใครว่าเหมือนไม่เหมือนไม่รู้แต่กูว่าเหมือน <laughs> โคตรเหมือนเลย แล้วก็ skill X เนี่ย ก็เป็น skill หมัดมังกรแล้วกัน ก็มันจะเป็นชาร์จได้นะมันจะเป็นแบบไฟรัวๆเลยมันชื่อว่า skill Amber Annihilation นะชื่อแม่งโคตรเท่กูเรียกยังหมาเลย ก็พอปล่อยไปแล้วมันจะเป็นมังกรนะมังกรที่สามารถลากตามเมาส์ได้ก็พอลากเมาส์ขวามันจะไปทางขวานะแต่ตะกี้นี้ลากไม่ได้เพราะว่า <laughs> มันเผลอไปตรงนะมันลากได้นะเนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าลากยังไงนะ เรา skill cooldown นี่ไงมันลากได้นะเนี่ยมันเลี้ยวได้มันเลี้ยวช้าหน่อยแต่มันเลี้ยวได้นะ แล้ว skill ต่อไปนะ skill สุดท้ายแล้วชื่อว่า ชื่อว่า Infernal Vortex นะใช้350 mastery skill สุดท้ายเลย เป็น skill ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนตัวพี่คิดว่าไม่ค่อยดีนะแต่ก็มันเท่มาก ก็กด C ค้างไว้นะค้างไว้หรือว่ากดใช้เลยก็ได้ แต่พี่จะกดค้างไว้มันจะเป็นการรวบรวมไฟไว้ที่จุดเดียวแล้วก็พอกดปล่อยปุ๊บมันก็จะบึ้มระเบิด แค่เนี้ยมันมังกรมีแค่เนี้ย ซึ่งหมัดมังกรส่วนตัวพี่คิดว่าฟาร์มเวลค่อนข้างที่จะดีเลยแหละเพราะว่า skill มันเป็น AOE แทบทุกอันเลย ลงดันดีไหมลงดันพี่ให้ระดับ ถ้าสมมุติว่ามีดาวให้เนี่ยพี่จะให้ประมาณ3ดาวแบบกลางๆใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แบบ ถ้ามีหมัดสายฟ้า V2 แล้วใช้หมัดสายฟ้าน่าจะดีกว่าประมาณนี้ แล้ว PVP ถามว่าเหมาะไหมพี่คิดว่า ไม่ค่อยเหมาะส่วนตัวนะพี่คิดว่าไม่ค่อยเหมาะเพราะว่า skill Z เนี่ยมันต้องใช้ในระยะใกล้แบบเนี้ย ต้องศัตรูมาใกล้จริงแล้วค่อยจับบีบกระโหลก ส่วน skill เนี่ยใช้ระยะไกลได้แต่ skill มันช้ามากเนี่ยช้าสุดๆไปเลยส่วน skill นี้นี่มันไม่แนะนำให้ใช้เลยเด็ดขาดถ้าจะใช้ PVP มันเป็น skill เป้านิ่งอ่ะคือแบบกด skill เราจะนิ่งเราจะขยับไม่ได้ไปช่วงหนึ่งซึ่งศัตรูก็สามารถโจมตีเราได้อีกฝ่ายโจมตีเราได้แบบสบายๆเลยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ จบไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวหมัดมังกร V2 แล้วก็บอกวิธีทำนะก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากช่องอื่นเห็นเขารีวิวกัน10 กว่านาทีอ่ะพี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะพี่ไม่ได้เก่งเรื่อง PVP หรืออะไรเงี้ย แบบคงไม่มีพูดเรื่องทฤษฎีอะไรเงี้ยนะ ก็จบกันไปแล้วคลิปนี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กด sub ให้ด้วยแล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า